ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมเศรษฐีกันเลยครับ นะครับ อย่างแรกเลย เราจะมาหา คำสะสมดาวนะครับ วันนี้เราจะทำอีเวนต์สะสมดาวให้ได้ประมาณ 60 แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูกันว่าวันนี้จะทำได้ถึงหรือเปล่า โอเค เราก็ใส่ลงไปต่อเลย โอเค ตอนนี้เป็นช่วงโบนัสด้วยนะครับ เราจะเล่นแบบด่านสวนสนุกแล้วกัน ครับ ต่อเลย ซื้อให้หมดแล้ว ต่อแล้ว ให้ได้ครับ มาลองดู 1 5 ครั้งครับ 2 2 ครั้งแล้วเปิดแบบ เดี๋ยว4แล้วกัน นะครับ มาหรือยัง มาหรือยัง ได้ยังวะ มันนานหน่อยครับ เพราะงั้น ขึ้นแบบนี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวสีนี่เลย ดูกันนะครับ มีไหม โอเค ห้องนี้มีกดเลย เตรียมของหมดแล้ว เราเลือกอันนี้ โอ้ เลือกคนสุดท้ายเลยครับ ไม่น่าเลือกเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ตอนนี้อ่ะ โอ้โห โอเคครับ 11 นะ เราจะห้ามท้อยให้ติด 6 นะครับ นั่น ไปบอกเขาติด 6 เองเลย ไม่เป็นไรครับ เราเอาให้ชนะก็พอแล้ว โอเค สีเหลืองและโจมตีสีแดงครับ โอเคครับ สีแดง ปล่อยไว้นะครับ ตอนนี้ถ้าเราไปลงสีแดงจะเท่ากับ 0 ผมจะลงให้ได้ 10 แล้วกัน โอ้ 12 เอาไปตรงนี้แล้วกัน โอเค ติดสีก็ยังดีครับ ซื้อเลย ดูครับ ตานี้จะได้หรือเปล่า ตอนนี้อาริสเอสบวก30ได้ อัตโนมัติอยู่นะครับ โอ้ ของเขาเทพมาก โอเค ของเรา อีกยาวนานครับ เราไปสักประมาณ7แล้วกัน โอ้ติด6ไม่เป็นไร ซื้อไปเลย โอเค วันนี้ก็คือวันที่30กันยายนนะครับ 2558 อีเวนต์ใหม่มาพอดีเลย อีเวนต์อัปเกรดลูกเต๋าฟารูนครับ อัปเกรดให้ถึงเวล10แล้วจะได้แพ็กเกจ พรีเมียม10บวก10ครับ โอ้โหว่าแล้ว ว่าเราจะต้องไปตรงนั้น ลืมหยิบไอ้นั่นออกมาครับ ไม่เป็นไร เน็ตไม่เสถียรอีกแล้ว โอเคครับ ไม่เป็นไร รอแป๊บเดียว ตรงนี้น่าจะเน็ตไม่ค่อยเสถียรอยู่นะครับ เน็ตไม่เสถียรอีกแล้ว เดี๋ยวลองปิดเน็ตแล้วก็เปิดใหม่เลยนะครับ โอเค ได้ไหมโอเคครับ ได้ครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นต่อเลย ไปต่อเลย ต่อกันเลยนะครับ กดเก็บ เราจะอยู่สภาพติดอยู่ใน ไม่เป็นไร เราจะยึดแถบด้านนี้ครับ ฝั่งดินแดน พวกนี้เอาให้หมด ถ้าไม่มีใครมาสร้างแลนด์มาร์คฝั่งนี้ก่อนครับ โอเค ทักสวัสดีเขาไปก่อนแล้วกัน ตอนนี้สีเหลืองคูณ2นะครับ ได้ เราติดได้ ให้ได้9แล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราจะไปลงกันที่ตรงนี้ครับ เพื่อไปตัด ดักหน้าเขาก่อน ไปดักหน้าเลย สีเหลืองน่าจะมาลงประมาณตรงนี้แหละ ให้มาติดคูณ2นะครับ อ๋อ ไม่ได้ไปจริง อ๋อ อาริสไปนะครับคูณ2อ๋อ สีเหลืองไปทางนั้นนะ อ๋อ สีเหลืองจะยึดแถวนี้ เราใช้คู่ขี้เลย เอาให้ลง10โอ้โห มันผ่าน เก็บไว้แล้วกัน โอ้โห ไม่น่าเลย ไม่เป็นไรครับ ต่อเลย เดี๋ยวจะดูเวลาคลิปก่อน คลิปก็ได้อยู่นะ อ๋อครับขอได้โจมตีเมืองนี้ไปแล้ว เราอยู่อันดับที่4นะครับ โอ้โห ตกชั้นเลย 10แล้วกัน โอ้โห ทำไงดี ทำไงดีตอนนี้ คนนี้ติดอัตโนมัติแล้ว ทำไงต่อดีตอนนี้ โห มันเปิดโอกาสให้สีแดงนะครับตอนนี้ สีแดงเหลือแค่ที่เดียวก็ได้ สีแดงมาซื้อต่อครับ ทำไงดีตอนนี้ เดี๋ยวผมคิดก่อน เราจะไปลง5แล้วกัน 5ไม่ได้แล้ว ตอนนี้เราต้องไปลง3 3ทอย มันยากนะครับถ้าลง3ตอนนี้ละสีแดงละ แต่สีแดงละ สีแดงใกล้ชนะแล้ว ถ้าลงตรงนี้ ถ้าสีแดงลงตรงชิงช้านี่เมื่อไหร่ สีแดงชนะทันทีแล้ว โอ้โห ตอนนี้เขาน่าจะไปตัดที่ตรงนี้ก่อน เราทอย 10 โหทอย10ออก9ครับ ล้มละลายไหมเนี่ย เราจะเอาไงดี ตอนนี้เรายอมก็ทัน เรายอมไหมอ่ะ เรายอมก็ได้ครับตอนนี้ ออกเลย งั้นเราจะไปเล่นด่าน นี้เลย แบบเดียวหนึ่งก่อนแล้วกัน ด่านเดียวหนึ่งเนาะ แล้วก็จะเปิดการ์ดนางฟ้าอีกแล้ว อ้าว ไม่ทันนะไม่เป็นไร เผลอไปกด โอเคได้แล้ว เดี๋ยวหนึ่งแล้ว เดี๋ยว ตอนนี้เราใช้อลิสดีไหมอ่ะ คุมต่อของอลิสก็ถือว่าดีครับ โอ้โห รอแป๊บนึง คลิปนี้น่าจะยาวสักนิดนะครับ ตอนนี้15 นาทีไปแล้ว มาแล้วครับ คนนี้ชื่อไนท์นะครับ คนที่เราจะมาท้าประลองกับเขานะครับ เร็ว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 ได้ยังได้ยังกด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  กดเร็วกดเร็ว กดเร็วโอ เคกดแล้วอลิส โอ้โห เราจะเล่นแบบคูณ2กันก็แล้วกัน เดี๋ยวเราลง4กัน ไปตรงนี้8นะครับ โอ้โห เอาใหม่ เอาใหม่ ทอยใหม่ ให้เขาทอยมั่งครับตานี้ ฟุบ มาติด8แล้วครับรอบแรก โอ้โห เพิ่มเพื่อนเลยอย่างนี้ 8 โอเค 8 ทักทายเขาหน่อยนะครับ โอ้โห เราซื้อไว้ก่อนตอนนี้ ขอไปดักหน้าครับ ไม่เป็นไรครับ 6นะ โอ้ย อือหือ ถึงไหมตรงนี้ ตรงนี้ไม่ถึง 11แล้วกัน โอเคเลย โอ้โห แล้วเราจะไปทอยตรงไหนแล้วเนี่ย ทำตัวนี้เหมือนเดิมได้ไหมอะ เรา เล็งไว้ตรงนี้แล้วกัน อยู่ตรงนี้แหละ ไม่ไปไหน หมดเวลาครับ อ้าว ว่าจะไม่เล็งกันนะ ทอยสุ่มๆมาก่อนตอนนี้ นั่นไง ไม่น่าทอยสุ่มกันเลย ไม่เป็นไรครับ โห ติดแล้วครับ 5K ปิดน้อย นั่นแหละ ไม่กลัว ซื้อเลย 6นะครับ ไปลง6 6ที่เทิร์ด6 6โอ้โห ทำไงดีล่ะ ทอย6ไม่ติด6 1 2 3 4 5 6 7 8 10 11 12นะครับ 12พอดีเป๊ะ มาดูจะได้ไหม คู่นะครับ 12พอดีเป๊ะ โอ้เปลี่ยนแล้วกันทั้งนั้น เรามา11แล้วกัน หรือว่า11เนี่ยพอทีนี้ออก12ดูสิครับ โอเคเลย ดวงมาแล้ว ดวงมาแล้ว เราลืมเปลี่ยนที่นะเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 9 โอ้โห ไม่ทัน เราไปไม่ทันมัน ไม่เป็นไร วนมา12ก่อนตอนนี้ โอ้โห ได้เลยครับ ตอนนี้นะแล้วครับ รู้อย่างเดียวนะแล้ว ไหม โอเคนะแล้ว เย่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  ไปตรงไหนดี อยากเสียมินิการ์ดนางฟ้า ไปตรงนี้เลยข้างหน้า ซื้อให้หมด เย่นะแล้วนะแล้ว โอเคครับ ปุ๊บ ไม่ติด ไม่เป็นไร เพราะมันติดยากมาก ปุ๊บ ไม่เป็นไรครับ เอาได้ไปก่อน เดี๋ยวไปเลย มาดูกันว่าได้หรือยัง 58 อยู่เลย เหลือแค่เปิดลูกบาศก์นะ เหลือแค่1ชั่วโมง โอเค เปิดเลยก็ได้ครับ ไม่เป็นไร เปิดให้ท่านผู้ชมดูเลย เปิดลูกบาศก์ ฟุบ ได้5เพชร เท่าทุนเมื่อกี้ครับ มา ดูด้วยว่าดาวได้หรือยัง อ้าว แปลว่าเราเปิดลูกบาศก์ไปแล้ว โอเค ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรา ต่อกันเป็นวัน พรุ่งนี้ก็ได้ครับ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะกลับมาอัดคลิป อีกรอบหนึ่งนะครับ อีกวันศุกร์นี้ผมอาจจะไม่ได้อัดเพราะ ต้องสอบนะครับ ครับสำหรับนี้คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ครับอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามนะครับ ถ้าดีอย่าลืมกดแชร์ด้วยครับ ครับ สวัสดีครับ สามารถ ดูคลิปใหม่ได้นะครับ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ ถ้าผมมีเวลาว่าง ระหว่างช่วงปิดเทอมนี้ก็เดี๋ยวจะมาอัดให้เป็นบางวันนะครับ ครับ สวัสดีครับ